ตอนนี้พี่ก้าวแบ่งเวลายังไงบ้างทั้งทัวร์คอนเสิร์ตด้วยแล้วต้องมารับหนังด้วย
ครับ ครับ ก็ อ่า จริง ๆ แล้วผมก็ตั้งใจว่าจะรับสักแบบปีละเรื่อง อะไรเงี้ยครับ ใช่ ก็เลยแบบมันก็จะถ่ายแค่ช่วง ช่วงเดียวแบบว่าเดือนหนึ่ง เดือน สอง เดือน อะไรเงี้ยครับ ใช่
แต่ทำไมเราดูไปจริงจังเรื่องแบบว่าไปกับวงแบบว่าเต็มที่มากเพราะว่าไปทุกที่แล้วก็สร้างตำนานนู่นนี่นั่น
ตำ ตำนานอะไรเหรอครับ
หมายถึงว่ากระโดดลงไปกับแฟนคลับหรือว่านู่นเนี่ยอืม
อ๋อไม่ๆ เราก็ คือเราก็เต็มที่ทุกงานที่เราทำอยู่แล้วอะครับ อย่าง อย่าง อย่างเวลาเราเล่นดนตรีเราก็ ผมว่ามัน มัน มันก็เหมือนเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้เจอกับคนเยอะอะครับ คือส่วนใหญ่ถ้า ถ้าเราถ่ายหนังหรือว่าถ่ายละคร ถ่ายซีรีส์ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่กับคนที่เรารู้จัก แต่ว่าเวลาเราออกไปเล่นคอนเสิร์ต เราจะเจอผู้คนใหม่ๆตลอด อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็เป็น <coughs> อีกความรู้สึกหนึ่งซึ่งแบบ มันก็จะเรียกว่ามันก็ยังใหม่สำหรับผมนะ ผมก็เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งจะได้ทัวร์แบบจริงๆจังๆแบบเนี้ยมาแบบปีสองปีอย่างเงี้ย ก็เราก็รู้สึกว่า เออ มัน มันเป็นความรู้สึกที่ เรา คือไม่ว่างานอะไรเราก็เต็มที่แหละ แต่ว่าแบบพอ พอมันอยู่ตรงนั้นอยู่บนเวที พอเห็นคนที่เขาสนุกไปกับเราอย่างเงี้ย มัน มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่มันสะท้อนกันกลับไปกลับมา เขาก็ส่งความรู้สึกมาให้เรา ส่งพลังมาให้เรา เราไปเจอคนแบบบางคนมาสนุกมาก มันมาก แบบวิ่งแท็กกันอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าบางคนที่เขามาฟังเพลงเรา หรือว่า เออ เขา เขา บางทีเขาอินไปกับเพลง เขาร้องไห้ ลง ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นภาพที่ใหม่ๆของเราอะไรเงี้ยครับ ที่เราเองก็ตื่นเต้น
อืม
แล้วก็วงเองแบบพี่ๆทุกคนในวงก็เขาก็แฮปปี้ แล้วก็เหมือน เหมือนเขาก็ดูแลเราเป็นอย่างดีอะครับ มัน มันก็เป็นความรู้สึกที่สนุก แล้วเราก็อยากทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอะครับ
เก้าดีใจไหมมันหลายคนมองว่าก่อนหน้านี้สบประมาทเราว่าแต่พอสองปีที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่าเราทำได้ทำถึงอะไร
ครับ ครับ อืม ผม ผมก็ ผมก็คิดว่ามัน มันก็ เขาเรียกว่าอะไร เราตั้งใจ ความตั้งใจของเราก็คือเรามาเพื่อเราจะพัฒนาให้มันเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ ให้ ให้คนดูเขารู้สึกว่าเขามาดูคอนเสิร์ตเรา หรือมาฟังเพลงที่เราทำกัน แล้วก็เขามี เขาเห็นพัฒนาการนะครับ แล้วเขาก็ได้ enjoy มันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็รู้สึกว่าก็คือเราก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากขอบคุณทั้ง ทั้งวงเอง แล้วก็ทีมงาน แล้วก็ อ่า ทั้งคนฟังนะครับ แฟนเพลงเงี้ย ที่ ที่ให้การ ให้ความอดทนด้วยหลายอย่าง มัน มัน คือเขาก็ เขาเองก็หลายๆคนก็เปิดใจอะนะ แบบรู้สึกว่า เออ เราก็ไม่ได้เก่งหรอก เรา เรามองตัวเอง เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกเงี้ยครับ แต่ว่าก็ดีใจที่หลายๆคนก็รอจนเห็นความเปลี่ยนแปลงความพัฒนาการ มันอาจจะทีละนิดทีละหน่อยก็ ก็ขอบคุณมากที่ที่ที่ยังมาดูกันอยู่ยังแบบค่อยๆอ่าเหมือนเติบเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับก็เราก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
อ่า จริงๆจำวันแรกที่มันเป็น
ครับ
Retrospect จะมาจำวันแรกที่ต้องขึ้นเลยอ่ะ
จำได้ครับจำได้ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นมันคือแบบลุ้นไหมว่าเขาจะ open เรามากแค่ไหนหรือว่า
ก็อ่า มันเหมือนเราณเวลานั้นนะผมแบบไม่ได้คิดเยอะมากเราแค่คิดว่าเราอยากแบบ สนุกกับพี่ๆทุกคนนะครับเพราะว่าถ้าผมคิดผมจะไม่สามารถขึ้นไปได้เลยแบบ
อ่าอ่า
ผมต้องพยายามคิดให้น้อยที่สุดว่า ว่าเขาจะคิดยังไงกับเราอ่ะ คือหลักๆคือเรารู้ว่าเรามาที่เนี่ยเพื่อเรา เรามาร้องเพลงเราก็ต้องร้องให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็
อ่าอ่า
มา entertain คนก็ทำให้เขามีความสุขสนุกที่สุดแล้วก็แต่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดคือ การที่เราอยู่บนเวทีกับ กับทีมของเราทุกคนนะครับมันมันเป็นสิ่งที่ ถ้าเกิดว่าเราสัมผัส ความเป็นทีมเวิร์กได้ปุ๊บมันทุกอย่างมันจะโอเคเองอะเหมือนแบบ แบบ เราระวังหลังให้เขาเขาระวังหลังให้เรามันมันมันทุกอย่างมันล้มไปทางไหนมันก็มันก็ไม่เจ็บอะครับมันเหมือนมันอาจจะเจ็บแต่ว่ามันก็มันสบายใจอุ่นใจอะครับใช่ครับใช่
มีคนรองรับ
พอเรามุ่งทำวงอย่างนี้แต่ว่าการแสดงมันจะลดลงไหมพี่ก้าว
ก็ก็แน่นอนครับมันหมายถึงว่า มันก็อาจจะเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าปกติส่วนตัวผมผมเองก็จะไม่คือมันจะมีช่วงที่เรารับงานแสดงเยอะมากครับ
อืม
มันอาจจะไม่ได้เป็นความตั้งใจมันอาจจะแบบเหมือนอย่างช่วงหลังโควิดมาจังหวะมันทุกอย่างมันมาประจวบเหมาะกัน
อืม
ซึ่งเราเองก็ไม่ได้ชอบทำแบบนั้นอยู่แล้วเราชอบเล่นทีละเรื่อง
เออเออ
อ่า
แบบ
เออเออ
เออค่อยๆทำทีละงาน
แต่เราเห็นเราเห็นหน้าก้าวทั้งปีนะ
ก็
ขนาดเล่นทีละเรื่องอ่ะ
อาจจะอาจจะใช่มันมันมันก็เป็นช่วงๆนะเพราะว่าเออผมก็ไม่รู้ว่า มันมันอาจจะโชคดีด้วยอะไรหลายๆอย่างก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดก็อาจจะต้องดู balance กันแต่ยังไงก็ผมผมก็คิดว่าตอนนี้ก็ นะเราก็อาจจะเนี่ยมาถ่ายถ่ายเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวอาจจะรอกันต่อไปอะไรเงี้ยครับผม ใช่ว่าว่าจะมีอะไรหลังจากนี้แต่ว่าหลักๆก็คือเนี่ยครับมีวง
แสดงว่าเรื่องนี้ก็คือลุคนี้เลยหน้านี้เลย
ครับ ก็คงต้องอย่างนี้แหละ
ไม่ไว้หนวดแล้ว
อ๋อหนวดอะครับผมหนวดมัน
ไว้คือไม่ต้องไม่ไม่ต้องไว้หนวดไว้เคราแล้วหรือว่ายังไง
ผมไม่ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้คุยแต่ว่าก็ก็คิดว่าคงไม่ได้ไม่ได้ไว้มั้งครับมัน
จริงๆอยากกลับไปไว้มาเพราะหลายคนบอกว่ารูปนั้นมันก็กล้าวใจมาก
ก็แล้วแต่คนชอบแหละแต่ว่าผมผมเองนะส่วนตัวผมผมก็แล้วแต่เลยถ้าแบบช่วงไหนผมขี้เกียจโกนผมก็ คือไม่ได้ตั้งใจจะไว้เราแค่แบบขี้เกียจแหละ
อ่า
หลักๆแล้วครับแต่ว่าโกนก็โกนก็ดีก็ ก็อาจจะดูหน้า
เด็กลง
เด็กลงมั้งไม่รู้เหมือนกันเด็กหรือเด็กหรือเปล่าไม่รู้ครับ
จริงๆจริงๆก้าวรู้สึกไงพอพอพอโกนเสร็จแล้วหลายคนบอกว่าอ้าวก้าวก็ยังดูเป็นแบบเด็กสมัยสิบเมื่อสิบปีที่แล้วหรือเราอยากไว้เพื่อให้ดูเข้มขึ้น
ครับ อ่า ไม่เลยครับผมไม่ได้แบบอยากจะเข้มหรืออะไรอย่างนั้นเลยครับผมก็แค่แบบเหมือนบางทีเราเห็นหน้าตัวเองทุกวันนะเราก็เบื่อๆเราก็อยากทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยเนาะมันก็แค่นั้นเลยครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้คิดว่าจะแบบโอ้จะเปลี่ยนลุคให้มันดูเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยผมไม่ได้คิดเลยใช่
อืม
วีชอบแบบไหน
แล้วคุณวี
วีเหรอครับวีน่าจะชอบให้โกนหนวดนะ
ชอบ
ทำไมอ่ะ
เท่าเท่า
ไปกลนแบบ
เพราะเห็นเพราะเห็นเขาเคยบอกว่าเขาอยากให้โกนแต่
ที่
เออ
ก้าวก็นิ่งๆเฉยๆตีมือใส่
อืม แต่คนเราอ่ะมันก็อย่างเงี้ยแหละบางทีบอกว่าเอออย่า
อ่ะ ยังไงอะ
โกนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยพอโกนปุ๊บก็แบบ ชอบตอนไว้หนวดเหมือนกันนะอะไร
เออ
อ่าอ่า
อย่างเงี้ย
อ่า
ยากไหมเอาใจ
อยาก
ไม่
ยากไหม
เออ
แต่มันก็เราก็ไม่เป็นไรไงมันก็อาจจะแบบผมว่ามันก็อย่างเงี้ยแหละยื้อๆกันไปยื้อๆกันมามันมันมีความแบบ รสชาติของชีวิตดีใช่ครับใช่ครับเราก็อย่าไป
อ่าลูกล่อลูกชนอย่างนี้เหรอ
ทำถูกใจเขาซะทุกเรื่องมันมันจะน่าเบื่อไง
อ่า
จืดเหรอจืดเหรอ
จืดจืดชืดไม่ได้เราก็ต้องเราก็ต้อง
เออเออ
ขัด ไม่ได้อย่างงี้ไม่เอาอะไรเงี้ยใช่ต้องขัดใจกันบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
ก็มีขัดกันบ้างเนาะ
แต่ดูเขาก็ enjoy กับเรานะว่าเราแบบ shot feel เขาเขาก็
เขาเขาก็ตลกเขาตลกใช่
เออ
เขาก็เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มเรียนรู้มุกตลกใหม่ๆแบบชาวไทยเพราะเขาเขาจะดูแต่ตลกแบบต่างชาติไง
อ่ะเหรอ อ่
อ่
เออ
า
า
แบบว่าพวกซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามาเจอแบบว่าโบ๊ะบะสามช่าอะไรอย่างงี้ก็อาจจะงงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไทยบ้าน เออ
แต่พอ ก็ไปเจอกัน เราก็ผมก็ซัดสไตล์ไทยอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มแบบว่าเข้าใจแล้วครับ
เออ
เริ่มกลมกล่อมขึ้นเหรอ
ตอนนี้เขารับมือได้ทัน
ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะทันมุกคนไทยมากขึ้นนิดหน่อย
เออเพราะว่าเพราะอย่างไปถามก้อยก้อยบอกว่าคู่เราเป็นคู่ที่หวานที่สุดในบรรดาถ้านับสี่คน
ใช่ครับ
เออเพราะว่าหวานแล้วคุยกันภาษาต่างดาวทั้งคู่คนอื่นไม่สามารถฟังได้
อืม ไม่หรอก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 เขาเขาเบี่ยงประเด็นไงก้อยใช่
เอ
เอาเหรอเอาเหรอเออก้อย
ไหมอันนี้ก้อยใช่ไหมอันนี้
อ
ทำไมทำไมเราพูดอย่างเงี้ยก้อยเขาบอกว่าเราเป็นคู่ที่แบบว่าหวานจนแบบน่ารำคาญจะบอกว่าถามอะไรก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ย
ก้อยใช่ไหม ก็เขาก็ เขาไปถามเรื่องอะไรเรื่องเขาอ่ะแล้วเขาก็เออเขาก็เลยมาเราไงไม่รู้ไงผมอันนี้ผมก็ไม่รู้อันนี้
เออ ดูเหมือนก้าวอยากมีอะไรฝากถามก้อย
ไปไปไปคุยไปคุยกันเองไปคุยกันเองไปคุยกันเองผมไม่เกี่ยวอยู่แล้วใช่
เขาบอกว่าเราหวานตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับก็
คู่เราเป็นคู่ที่หวานตลอด
ปกตินะผมว่าปกติใช่ใช่ ก็ ไม่ได้แบบขนาดนั้นหรอกใช่ใช่ปกติ
อืม
คือก้อยก็แค่เบี่ยงประเด็นเนาะ
ใช่ ผมไม่รู้ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ใช่ไปถามเองใช่ใช่แต่ไม่รู้ไงผมไม่ได้ดูไง
อ่ะแล้วถ้าถามก้าวก้าวดูในแก๊งเพื่อนสาวเขาว่าดีมนัตตี้ก้อยอะไร
ครับ
ก้อย
เงี้ยคิดว่าใครหวานจนแบบว่า
ก็นัตตี้มั้งเพราะเขาแต่งงานแล้วนี่ใช่ไหมก็น่าจะเขาก็น่าจะหวานสุดแหละใช่เขาแต่งงานแล้วเนี่ย
อ่า อ่ะแล้วคู่ดีมอ่ะเขาคุยภาษาต่างดาวเหมือนเราไหม
ผู้ดีนี่ ผมว่าเขาก็ ก็โอเคเขาก็ก็ใช้ได้แต่อาอาจจะเป็นเป็นรองผมอยู่นิดนึงใช่ใช่เป็นรองผมนิดนึง
อ้าวโห แต่หลายคนยกให้เป็นคู่เราหมดเลยนะถ้าไปถามดีมเขาก็ยกให้
รอรอรอ
ใช่
เรา
คือเขาพูดเป็นเสียง
ผม
มันเป็นอย่างนั้นไหมเวลาอยู่กัน
ผมผม ผมพูดไปเรื่อยนะผมก็อย่าไปถือสาเอาความอะไรผมเลยนะครับเดี๋ยว
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเดี๋ยวใครพูดไปใครจะหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่เราก็พอพอจะได้อยู่ใช่
อ่า
คือพูดถึงในความเราเราเป็นคนขี้เล่นไง
อ่าอ่า
ก็จะมีความแบบ เหมือนเล่นมงเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าอ่า
พอแบบมันอาจจะดูแต่ผมก็ก็ไม่ได้หวานนะอ่ะถ้าผมมองตัวเองนะไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเออไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะแต่พอคนอื่นเขามองมาเรา
ปกติใช่
หมายถึงคนอื่นปกติหรือเราปกติ
เราเราปกติเราปกติ
คนอื่นไม่ปกติที่ปกติ
คนอื่นไม่ปกติใช่คนอื่นใช่ใช่
เออเออ
เออ
ผมปกติคนเดียว
เออ
บนโลกใบเนี้ย
เออ
มาตรฐานเราอาจจะสูงกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่นะไม่เลย
ไม่เหรอ
ไม่นะก็ผมว่าก็ปกตินะครับผมก็มี เขาเรียกอะไรเราก็ เราก็มีวิธีการที่จะสนุกของเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเรา บางทีคนคบกันมาสักพักแบบหลายๆปีอย่างเงี้ยก็ ผมก็เห็นเขาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกันเบื่อเบื่อกันอะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะต้องหาอะไรแบบ
อืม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  เรามีวิธียังไงบ้างอ่ะ
สนุกสนานเนี่ย มั้งครับก็
มีวิธีไงที่แบบว่าไม่ให้มันรู้สึกว่าเป็นแฟนกันทุกวัน
กระชับความสัมพันธ์
อืมผมว่าอาจจะต้องแบบ ไม่ต้องเจอกันบ่อย
ยังไงนะ
ๆแบบทำ แบบ
ให้ยุ่งยุ่งเข้าไว้เหรอ
ทำทำตัวยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะคิดถึงกันเอง
เดี๋ยวเขาก็โพสต์ตามหาเธออีกอะแฟนหายอะ
อะไรนะใครเขาไม่เคย
เออ
วีไง
โพสต์โพสต์อะไรอะจริงเหรอ
เออเดี๋ยวเขาก็โพสต์อ่ะเออไม่ได้เจอกันนานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ แฟนหาย
เหรอเขาเขาโพสต์อย่างนั้นเหรอฮะ
จริงๆมีตามไหมว่าถ้าถ้าหายไปถ้าเธอไปทัวร์คอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ไม่มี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 
มันเป็นกลยุทธ์ของเราใช่ไหมแบบว่าจะได้แบบ
ไม่มีหรือไม่เล่า
ใช่บางทีผมก็ไม่มีงานนะ
อ้าวไม่แรง
ผมก็ทำผมผมก็ทำเป็นว่าผมไปทัวร์คอนเสิร์ตแต่ว่าจริงๆผมโกหก
ยุ่งยุ่ง อ่
อ่ะ
ใช่ผมอยากไปเที่ยว
า อ่า
เออ
คือจริงๆผมก็ไม่ได้อยากไปเที่ยวหรอกผมก็ไปผมก็นั่งเฉยๆแต่ว่าผมก็แบบเขาจะได้คิดถึงเราเล่นๆ
อ่าอ่า
อ่า
ใช่ใช่ใช่เชื่อไหม
อ่าอ่า อยากกล้าบอกว่าอ่ะ
เออ
เชื่อไหม
เชื่อ
นี่กำลังอินอยู่เนี่
ไอ้การกินอยู่
ไม่จริงไม่จริง
ยกำลังอิน
เออ
ไม่จริงใครจะไปทำอย่างนั้นนะ
เอ้ากำลังจะถามคำถามต่อไปเนี่ย
มี มีมีงานมีอะไรทำแล้วก็ไม่ได้นั่นอะไร
ไม่พอพอเราบอกว่าเมื่อกี้บอกไม่ค่อยได้เจอกันนานๆทำให้คิดถึงอะ
เอ้ยแต่เออแต่ว่าทำงานไงผมหมายถึงว่ามันเหมือนเราเราทำงานทั้งคู่อยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆไม่ต้องพยายามก็ได้มันมันก็ไม่ได้เจอกันบ่อยแบบ
อ่ะ อ่ะ
โหทุกวันขนาดนั้นอะด้วยด้วยใช่ครับ
ด้วยตาราง
แสดงว่าเราก็ชินกับข่าวที่แบบว่าพอไม่ได้เจอกันบ่อยคนก็ตีความไปว่าอ้าว ทางใครทางมันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงแบบอย่างนั้นผมก็ เราก็ไปทำอะไรไม่ได้นะฮะมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้มันคนเขาก็ดูแต่โซเชียลมีเดียนะถ้าบางทีแล้วเราไม่ลงอะไรเขาก็ไม่รู้เรื่องเราแต่ว่าผมก็ไปทำอะไรไม่ได้คือบางทีผมไม่ได้คนชอบเล่นขนาดนั้นนะครับพวกแบบโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากจะโพสต์บ่อยๆนะ แต่ว่ามันมันเหมือน บางทีเราก็ไม่รู้จะโพสต์อะไรแล้วก็แล้วขี้เกียจด้วยวันหยุดเราก็อยากนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นหน้าที่ของคุณวีโพสต์เอง
เอง
เออแต่เขาเขาเขาจะเล่นไงใช่ใช่เขาเขาใช่ใช่ใช่เขาจะเป็นสาวโซเชียลมีเดียใช่ใช่อยากรู้อะไรก็ไปถามเขาแล้วกัน
เอาเต็มที่
อ่า
เออมั่นใจว่าเขาตอบได้เยอะมาก
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ
โอเคขอบคุณคร
เคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ับ